สวัสดีค่ะ พยาบาลวีวีนะคะ พยาบาลประจำศูนย์ความงามสุขภาพและชะลอวัย Morying Clinic ค่ะ วันนี้พยาบาลวีวีมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับลองโควิด ต้องกินโปรไบโอติกจริงหรือไม่ ภาวะลองโควิดคืออะไร ลองโควิดก็คือภาวะหรืออาการที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประมาณ สี่ สัปดาห์ถึง สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป โดยมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นไข้ปวดหัวเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม สอง มีเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารท้องเสียลำไส้แปรปรวน เหนื่อยง่าย อ่อนเพลียง่าย แน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่ม มีระบบประสาทที่ทำงานผิดปกติ นอนไม่หลับสมองตื้อคิดอะไรไม่ออก อารมณ์แปรปรวน มีผื่นขึ้นตามตัว ประจำเดือนมาผิดปกติ แขนขาและกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีเกี่ยวกับระบบลำไส้ที่แปรปรวนด้วยนะคะ เราสามารถป้องกันภาวะการเกิดลองโควิดได้นะคะ ด้วยการ หนึ่ง ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ บูสเตอร์ด้วยนะคะ สอง ก็คือสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ และ สาม ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อค่ะ การป้องกันไม่ให้ติดเชื้อก็คือหลีกเลี่ยงชุมชนที่แออัดใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ เราจะฟื้นฟูภาวะลองโควิดได้อย่างไร แน่นอน หนึ่ง ก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้สร้างภูมิคุ้มกัน และได้ฝึกการหายใจด้วยค่ะ สอง เราจะต้องมีวิตามินและแร่ธาตุเพื่อฟื้นฟู ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ รวมถึงผักผลไม้ แล้วก็วิตามินอาหารเสริมที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ในส่วนของเคสที่จมูกไม่ได้กลิ่น ก็จะต้องฝึกดมกลิ่นใหม่ค่ะ โดยที่เริ่มจากกลิ่นอ่อนๆก่อนนะคะ เพื่อเป็นการฝึกร่างกายให้รับรู้กลิ่นและรสชาติ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ แล้วโปรไบโอติกมีส่วนช่วยในการรักษาและฟื้นฟูอาการลองโควิดได้อย่างไร พยาบาลก็จะเล่าในต่อไปนะคะ เมื่อคนไข้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำงานหนักที่สุดในร่างกายก็คือภูมิคุ้มกัน และภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายก็คือลำไส้นั่นเองนะคะ ลำไส้มีหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกัน สร้างเม็ดเลือดขาว เพื่อที่จะมาต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เมื่อเราป่วยเป็นโควิด ลำไส้ของเราก็จะแปรปรวน หรือว่าเชื้อในลำไส้ก็จะเพี้ยนผิดไป อย่างเช่น มีความไม่สมดุลของลำไส้ ทำให้ลำไส้เราทำงานได้ไม่ปกติ มีปัญหาสร้างภูมิคุ้มกันได้น้อยลงนะคะ เชื้อต่างๆในลำไส้ที่พยาบาลหมายถึง ก็เป็นเชื้อโรคที่ดีนะคะ เป็นแบคทีเรียชนิดดี เป็นจุลินทรีย์ หรือว่าเป็นประเภทของเชื้อราที่มีประโยชน์ ซึ่งมีส่วนในการที่ทำให้ลำไส้เกิดการสมดุล ทำให้ลำไส้แข็งแรง แล้วเมื่อเกิดโควิด สิบเก้า เข้ามาทำลาย ก็จะทำให้เชื้อพวกนี้ผิดเพี้ยนไป ทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่าย และสร้างภูมิคุ้มกันได้น้อยลงนั่นเองค่ะ เราสามารถเพิ่มโปรไบโอติกและพรีไบโอติกในลำไส้ได้ ด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานผักผลไม้ ทานอาหารที่มีจุลินทรีย์ อย่างเช่นกิมจิถั่วนัตโตะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตเป็นต้นนะคะ ในส่วนที่เป็นวิตามินก็สามารถหามาทานได้ค่ะ แต่ว่าต้องดูฉลากว่ามีโปรไบโอติก พรีไบโอติกเท่าไหร่ แล้วก็ทานตามคำแนะนำนะคะ ของผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะสรุปนะคะ โปรไบโอติกมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูภาวะลองโควิดได้จริงค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ต้องต่อสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อติดเชื้อก็คือภูมิคุ้มกัน และภูมิคุ้มกันก็ถูกสร้างมาจากลำไส้ ถ้าลำไส้ไม่สมดุลหรือเจ็บป่วย แน่นอนก็จะเกิดภาวะลำไส้แปรปรวน ดังนั้นการทานโปรไบโอติกก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ลำไส้สมดุลนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากนะคะ การป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโควิดเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ หนึ่งก็คือฉีดวัคซีน แล้วก็หลีกเลี่ยงชุมชนที่แออัดใส่แมสล้างมือนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ พยาบาลวีวีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ